ไฮ ครับ ไฮ เฮียไปไหนครับ เฮียอยู่ หึ เฮียกำลังทำท่านี้อยู่ครับ เฮียอยู่ข้างๆครับ พิมพ์ไทย
ฮัลโหลครับ
พิมพ์ไทยไม่ได้ค่ะ
ครับ ใช่ไหมมันทวิตเตอร์มันพิมพ์ไทยไม่ได้ใช่ไหม
อืม
เย้
เอ้ยเฮียมา
อุ๊ย
ฮะ
เฮียทาลิปมันมาครับผมเพราะว่าอุ๊ย
โอ๊ย หนีบเหรอเอ้า
หนีบเนื้อ เฮียทาลิปมันมาครับปากแห้ง
ปากแห้ง
เป็นไงบ้างฮะหนูแสบฮะซนจริงๆหนูนิว ไม่ไม่ไม่มีตังค่ะ ให้ from Thailand ค่ะ ต้องให้ from Thailand
ปาก ปากแห้ง
ปากแห้ง ให้รีบตัก
ไม่ที่บอกว่าเฮียปากแห้ง เพราะว่าตากแดดมา
ใช่ครับผมโดนแดดเยอะ ปากเลยแห้ง อันนี้ได้อันนี้ชอบอันนี้ซื้อ
ไม่ได้ไม่ซื้อ
แสบมากๆ Love you forever
ไหนดูในแท็ก ในแท็กมีใครอยู่แล้วไหมนะ
สามารถคุยในแฮชแท็กได้นะครับผม มี มีคนจะซื้อข้าวเหรอ
อืมนี่บอกว่า นิวเคยบอกว่า นอนน้อยแต่นอนนะจะนอนก็ต้องมีหมอนอยากได้ยี่ห้อไหนเลือกเลยหรือเบื่อหมอนอยากนอนตักว่าแต่ตักไข่ ตักไข่อะ
ตักไข่
ตักเฮียได้ไหม
แต่รูปแอบโยนไข่นั่นแอบ
ฮะรูปไหน
ไอเนี่ย มันแอบมันแอบรู้สึกแบบ
อ๋อ น่ารักจะน่ารักจะตาย
มันก็น่ารักแต่มัน เออนั่นนะครับ
ไหนมี
แอดมินหนูนิวทำอะไรบ้างครับเมื่อกี้
ป่วนครับ
ป่วนป่วนยังไงบ้างฮะ
<laughs> ป่วนทวีต
เมื่อกี้หนูนิวบอกว่ามันต้องแปลจีนจาก ในในนี้อีกทีเพื่อมาโพสต์เนี่ย
อืม ใช่ครับได้ได้คุยกับแฟนคลับทีนด้วยสนุก
อันนี้แบบเลื่อนตอบเลื่อนแบบอุ้ยอยากตอบบ้างเลย <laughs> แต่ไม่มีแป้นจีนนะครับ
แล้วเจอข่าวครับ เมื่อกี้คุยกันสนุกไหม
เมื่อกี้คุยกันสนุกไหมครับผมถ้าคุยสนุกจะบอกทีมงานนะตอนนี้จะเปลี่ยนชื่อเขาเปลี่ยน
ตอนนี้ก็อืมเมื่อกี้กำลังนั่งอ่านแท็กอยู่
password ทุกอย่างเป็นของเราเลยครับผมตอนนี้
เทคโอเวอร์ของจริงครับ
อันนี้ take over ของจริง อย่าลืมนะครับช้อปปิ้งนะครับผมมีโค้ดส่วนลดมากมายทาง Shopee หกหก นะครับผม มีแบรนด์ดังมากมายนะครับให้เลือกช็อปกันนะครับผมแล้วก็เราสองคนก็มีกิจกรรมด้วยนะครับผม
ใช่ครับ อืม
กิจกรรมนั้นเป็นอะไรครับ
ก็คือ
ก็คือ
เริ่มเลยเหรอ แจกโพลารอยด์ก่อนครับ <laughs> เดี๋ยวจะมีแจกโพลารอยด์ให้ทุกคนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะวาดรูปกันด้วย
ใช่วาดรูปอะไรครับ
ไม่บอกครับ อยากรู้ต้องรอดูให้จบไลฟ์
<laughs> ก็เราจะวาดเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเรามาธีม เรามาธีม อวกาศใช่ไหมครับผม แบรนด์ดังทะลุโลกนะครับพอเราก็จะวาดยานอวกาศ ครึ่งหนึ่งนะครับผมเราจะวาดยานอวกาศครึ่งหนึ่ง
อืม แล้วก็ให้
เฮียกับหนูก็จะวาดแล้วก็ให้อีกครึ่งหนึ่งเป็น
ให้ทุกคนมาเติมครับ
ทุกคนมาเติม
แต่จะจะไม่เติมบนยานอวกาศก็ได้นะ อาจจะเติมเป็นแบบ
เติมอีกฝั่งหนึ่ง
อืม เติมเป็น อะไรประหลาดประหลาดก็ได้ครับได้หมดเลย
ใช่เติมอะไรได้หมดเลย เดี๋ยวเราจะแบ่งครึ่งหน้ากระดาษ
อ๋อแบ่งครึ่งให้แบบให้เป๊ะๆเลย
แบ่งครึ่งหน้ากระดาษให้ไปให้ให้เป๊ะๆเลยแล้วเดี๋ยวเราให้ทุกคนไปเติม
นี่ผมก็นั่งอ่านแท็กอยู่นะครับ อยากรู้ว่ามีใคร หยิบอะไรใส่ตะกร้ามาบ้างแล้วนะ
นี่นะครับเราแบ่งครึ่งกระดาษเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะวาดวาดเสร็จเราก็จะโพสต์แล้วให้ ทุกคนวาดอีกครึ่งหนึ่งนะครับผมแล้วก็แคปกัน
ฮะ
หนูจะวาดหรือจะวาด
อ๋อ
วาดด้วยกัน อย่างนี้ไหม
เนาะ
เอาแบบ
นี่ไงก็อืมจะว่าอย่างนี้เหมือนกัน แล้วก็แบบ แล้วก็เป็นวงกลม
อ่ะ
นี่ไงเป็นยานแล้ว
ใช่แล้วก็เราก็จะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ แต่งเติมนิดหน่อยนะครับผมทำให้ดูอยู่อวกาศมากขึ้น
ว่าอะไรนะ มันเบี้ยวแน่เลยอ่ะเฮีย
ไม่เคยวาดรูปครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะไม่เป็นไร ถ้าเบี้ยวก็จะเป็น อ่า
แปลก
นี่นี่อุ๊ย
นิดนึงอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโดน ไม่ออกด้วย กินเข้าไปเลย
อ่าไหนๆก็ไหนๆก็ทาเล็บดำแล้วกัน <laughs> แล้วก็แล้วก็บน้หัวใช่ไหม
ไม่ได
บนหัวก็คือเป็นที่อยู่ของนักบินอวกาศนะครับผมตรงนี้
อ่ะอ่ะเอาอย่างนี้เหรออย่างนี้ไหม อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม
นี่นี่ปะ
อ๋อ เอาใหญ่ๆเหรอ
อืม
เอาทรงไหนดีนะอัน
ใหญ่ๆแล้วก็ตรงนี้อันนี้ก็เป็น
อืม
อ่ะ
นะฮะ
สวยอยู่นะ
อ่ะ
นี่ทุกคน นี่วาดครึ่งหนึ่งนะครับผม
ยังไม่เสร็จนะคะยังมีอีก
ยังไม่เสร็จอ่าต่อไปตาเฮียวาด ตรงนี้ก็จะเป็น ป่อง
ป่อง
ป่องที่
ภูเขาไฟ
ที่ดูด
เหมือนเครื่องบินแล้วอ่ะ อ๋อมีละมีลำแสงด้วยเหรอ
ใช่
ก็ต้องวาดว่าแบบดูดอะไรขึ้นมาด้วย
อ่ะ อ่ะอันนี้เฮียนะครับเดี๋ยวให้หนูวาดต่ออ่า
เฮียมันจะไปเรื่อยๆแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกนะจะวาดคนที่แบบครึ่งตัวละ
วาดคนโดนดูดขึ้นไปไงแบบ
ไม่ก็ คนดูดอ่ะ
อ้าว ช่วยด้วย หนูโดนดูด เฮ
เฮ้ยเนี่ยน่ารักน่ารัก
ล
เฮ้ย น่ารักนะ
เฮ ล
ทุกคนดูฝีมือหนูนิวน่ารัก
วาดคนโดนดูดขึ้นไปด้วย
เห็นไหมคนโดนดูดแล้วมีคนหนึ่งที่เราว่าเฮล นะครับผมแล้วก็เฮียวาดต่อ เอาเป็น
เป็นลายเหรอ
อืมเป็นลายแล้วกัน อุ้ย
อุ๊ยโอ้ยเลอะเลย นิดเดียวไม่เป็นไร
มีลิควิดไหมครับ เฮ้ยไม่เคยใช้ลิควิดมานานมาก ทุกคน
Help เอ่อ
ยังไงดี เมื่อกี้
ไม่เห็นเป็นไรเลยนิดเดียว
มือฉันลั่นไปเองจะเติมลายแค่ตรงนี้
อืม
นะครับผมใกล้จะเสร็จแล้วครับตรงนี้ก็เขียนว่าอะไรดี
อืม อ่าเลย
อืมเขียนว่าครึ่งหนึ่งให้ให้คนไปเติมคำเราเขียนว่า
เหรอ เหรอ ครับ
S H O
อืมแล้วก็ พี อี ให้ทุกคนไปเติมเอาเองเหรอ
บังคับด้วยครับต้องเติมว่า พี อี นะครับ
ได้ไหมครับ
น่ารักนะ
อืม อืม
ได้ครับผม
เต็ม
อืม แล้วให้ทุกคนเขียนด้วย
เราเป็นยานชื่อยานว่า Shopee นะครับ เอ่อกินไอ้ส่วนไหนดีนะธรรมดานะ อุ๊ยไม่พอแน่เลย
พอพอพอ
ฮะ
ให้ให้น้องโอกินน้อยๆหน่อย
ฮะ
แคบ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 เป็นเบียดเป็นเบียด อ่า
อ่าไงพออยู่
อ่า ชอบพี่
ไหมครับ จะวาด พระจันทร์ ตรงนี้ด้วย
เอาดูว่าจะวัดครึ่งเสี้ยว
อ้าว ไม่
พระจันทร์ยิ้มพระจันทร์ยิ้มพระจันทร์ยิ้ม
ยิ้ม
อืม
ยิ้มไงอย่างนี้เหรอ
อืม จุดเดียวสองจุดสองจุดพอแล้ว
ตาย
อืมนั่นแหละ อันนั้นคืออะไรอ่ะพระจันทร์ขรุขระ
ใช่มีแบบมีผูกขานิดนึง
มันเหมือนมันฝรั่งแล้วตอนเนี้ย
ไม่เหมือนพระจันทร์แล้วเนี่ย
เฮล ดูดบ้านไปด้วยครับผม
อืมอยู่แล้วด้วยนี่ทุกคนเสร็จแล้วฝีมือผมกับเฮียครับ
ใช่ เดี๋ยวคนจะไม่รู้เราต้องเขียนชื่อเราลงไปด้วย
นี่น่ารักนะ
เขียนชื่อเราลงไปด้วยดีกว่า เพราะว่า
อืม
รู้สึกผลงานนี้เป็นผลงานที่น่าภูมิใจมากครับ
ยานของหนูกับเฮียเหรอข้างบนเนาะหรือว่าข้างล่าง
เย้
อืมได้แล้วครับ
เสร็จไปที่เรียบร้อยครับผมทุกคนเฮ้ยที่จริงมันสวยมากเลยนะ
เรียบร้อย
นี่ครับทุกคนแคปจอนะครับผมแคปจอไป
อืม น่ารักนะ อืมทุกคนวาดวาดต่อด้วยนะครับ
อ่ะ พระจันทร์พระจันทร์ แคปจอไปนะครับผมแล้วก็เนี่ยเราหน้าเข้ามาใกล้แล้วก็วาดต่อให้หน่อยนะครับ
วาดต่อด้วยเนาะ
แล้วก็มาแชร์ลงติดแฮชแท็กด้วยนะครับผม
รอดูอยู่นะครับ
ใช่รอดูอยู่แล้วก็มาลุ้นรับนะครับผมโพลารอยด์ด้วยกันส่วนกติกาเนี่ยเดี๋ยวเราจะทีมงานจะแจ้งไปในทาง Shopee นะครับผม อ่า
ใช่
ทุกคนแคปแล้วใช่ไหม เรียบร้อย
<laughs>
นะครับผมก็ฝากด้วยครับ หกสิบหก
ช็อปอืมฝาก Shopee ด้วยนะครับอืม
แบรนด์ดังนะครับผมกับทาง Shopee นะครับ มีแบรนด์ หลายแบรนด์มากแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างมากนะครับ ให้คุณเลือกช็อปนะครับผมแล้วก็มี
อืม ใช่ครับมีโค้ดส่วนลดด้วยหนึ่งพันหกร้อยหกสิบหกบาทครับหกหกเลย
โค้ดส่วนลดด้วยนะครับผม ครับผมแจกโค้ดฟรีแบบจุกๆนะครับ หกโค้ดนะครับผมก็เก็บให้หมดทุกโค้ดนะครับผมรับรองว่าคุ้มแน่ๆนะครับผม
อืม อืม ใช่ครับมีแบรนด์แท้มาลดให้เยอะแยะมากมายเลยครับทุกคนต้องไปช็อปกันเยอะๆนะ
ใช่ครับผม
อืม
ตอนนี้นะครับผมก็ฝากพวกเราสองคนด้วยนะครับผม
อืม ใช่ครับแล้วก็วันนี้วันที่หกแล้วอีกแค่หกสิบสิบสามวันครับ
อืม ทำไมสิบสามวัน
อ้าวก็วันที่สิบเก้าไง
อ๋อโอเควิไวเหมือนกันนะ <laughs> พอมานับตัวเลขแล้วแบบ
อีกสิบสามวันเอง สิบสามวันเองจะถึงสิบเก้าแล้ว
สิบสามวันสิบสามคนนะครับผม ไวมาก
อืม ใช่ครับก็ฝากมีตของพวกเราด้วยนะครับ
ใช่ครับดูมันดีแลนด์ครับ
อีกสิบสามวันมาเจอกันที่สิบสามอืมสิบสามวันครับ
อืม ครับผม
งงแล้ว
ก็ฝากทุกคนนะครับผมที่มา
อืม
มาฝากทุกคนฝาก Shopee ด้วยนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมกัน
อืม
แล้วก็มาพูดคุยกับ
ใช่ครับมาคุยกันวันนี
ทางแอดมินซีแล้วก็แอด้มินNuNew นะครับผม
take over
อยากเทจริงๆเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่มีตังค์ครับผม ก็ไว้มีโอกาสมาร่วมงานทาง Shopee ครับ สนุกมากนะครับวันนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มา
อืม
enjoy นะครับผม support พวกเราสองคนทาง Shopee happy มากๆนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม
ใช่ครับ
กดลงตะกร้าช้อปปิ้งแล้วก็อย่าลืมจ่ายเงินครับผม
อืม อืม
นะครับผมเดี๋ยวลืม
ต้องจ่ายเงินด้วยครับถ้าเกิดว่าไม่รู้จะซื้ออะไรไปให้ใครก็ซื้อมาให้หนูกับเฮียก็ได้ครับ
นะครับ อยากอยากได้อะไรหนูเฮียซื้อให้
ใส่ตะกร้ามา Shopee
เอาไปเดี๋ยวต้นไม้ต้นนั้นแล้วกันเป็นต้นไม้ Shopee เดี๋ยวซื้อไปไว้ก่อนแล้วกัน
โอ้ย <laughs> ซื้อต้นไม้ก่อนอย่างนี้
ใช่ครับผม
อืมครับทุกคนก็
ครับแล้วก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมกันนะครับผมรออยู่นะครับเดี๋ยวจะไปดูว่าฝีมือการวาดรูปอีกครึ่งหนึ่งของทุกคนจะเป็นยังไงนะครับผม
อืม ใช่ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ฝากด้วย ครับผมขอบคุณมากแล้วใครที่ดูพวกเราอยู่นะครับผมใครที่ไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับเจอกันนะครับผม
อืมครับ
ได้เดี๋ยว ลาไปก่อนนะครับผมลาไปก่อน
ไว้เจอกันนะครับวันนี้สนุกมากเล
love you guys so much
ยบ๊ายบายครับเจเจียนเจเจียน
再见นะครับผมเอาบิดขี้เกียจที่หนึ่ง
หายไปแล้วอ่ะ
อ้าวนี่หายไปแล้วใช่ไหม